Rocket X เมื่อกี้เป็นการ test วิ่งเฉยๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคัดคัด
ก็จบกันไปแล้วนะคะ จบอะไร <laughs> เริ่ม วันนี้นะคะมายจะมารีวิวรองเท้าก็คือ HOKA Rocket X นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆนะคะ อันนี้เป็นรองเท้าที่ใช้งานจริงๆของมายเลยนี่นะคะ คือสภาพก็จะประมาณนี้โดยส่วนตัวแล้วนะคะ มายเป็นคนที่ยังไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรลอง test HOKA แบบจริงๆจังๆนะคะ หยิบรุ่นนี้มาเป็นรุ่นแรกที่อยู่กับเขามาน่าจะประมาณ สองเดือนกว่าๆนะคะ กับระยะนี้ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าถูกใจครั้งแรกที่ได้ลองเลย คือรู้สึกว่าหนึ่งเป็นคนชอบรองเท้าที่มีน้ำหนักเบา อ่า แต่เป็นคนที่ชอบรองเท้าที่มีความนุ่ม แต่ว่าไม่ยวบนะคะ ก็เลย เอ้ย ตัวนี้ feel น่าจะได้ แต่ว่า feeling ครั้งแรกที่ใส่มันก็จะ firm ๆหน่อยนะคะ เด้งๆหน่อย ไม่ถึงกับแบบว่านุ่มมาก แต่ความเบาเนี่ยคือซื้อใจได้เลยนะคะ คือตัวนี้เบามาก อ่า พอลองไปแรกๆปุ๊บ อ่า ด้วยที่มายเป็นคนที่ไม่ได้วิ่งเร็วนะคะ อยู่แล้ว เป็นคนวิ่งเพื่อสุขภาพ สายออกกำลังกายปกตินะคะ jog เบาๆทุกวัน รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันไม่เป็นภาระขา อ่า มันมีความเบา แล้วเราวิ่งช้า ต้องบอกก่อนนะ ตัวเนี้ยเขามีแผ่นคาร์บอนนะคะ เราวิ่งช้ามันไม่ได้รู้สึกแบบว่า ถึงความแข็งกระด้างของแผ่นคาร์บอนนะคะ คืออีกรุ่นหนึ่งที่มายใช้เป็น เอ่อ Endorphin Pro ตัวนั้น feel ถ้าวิ่งช้ามันจะรู้สึกความดีดความแข็งแบบของแผ่นคาร์บอนเลย แต่ตัวเนี้ยมันยังมี feel นุ่มแล้วก็สบายอยู่นะคะ คือ happy อ่ะ อ่า ก็เลยใช้คู่นี้ต่อเนื่องมาโดยที่สลับกับรุ่นอื่นคือน้อยมากๆนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นรุ่นนี้เลย คือบอกได้คำเดียวเลยว่าเวลามีลูกค้าเข้ามาหารองเท้าเนี่ย พี่ต้องการรองเท้าที่มีน้ำหนักเบา ใส่วิ่งยาว แล้วก็มีความนุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือมาแบบปิ๊งเลยคู่นี้เลยนะคะ Rocket X ใช่ คือตอนนี้คือซื้อใจไปแล้วนะคะ สรุปเลยนะคะ ใครที่มองหารองเท้า สิ่งที่ประทับใจคือ เบา นุ่ม แล้วก็เขาครบจบตรงที่ว่าใส่วิ่งช้าได้วิ่งเร็วได้นะคะ แล้วก็วิ่งระยะไกลได้ long run ได้ คู่นี้สุดยอดค่ะ ส่วนราคานะคะ ที่ร้าน Ran Hunder ทั้งสองสาขาตอนนี้ทั้ง Ran Hunder โคราชแล้วก็ Ran Hunder อุดรนะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แน่นอน Ran Hunder มีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆสำหรับพี่ๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจสามารถทัก inbox แฟนเพจเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเป็นช่องทาง Shopee ไลน์ แอด Facebook นะคะ ต่างๆ ได้เลยทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ มีสีใหม่ออกมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสีใหม่มีสีไหนบ้างนะคะ โอเค สำหรับ สีใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ นี่ สีเหลืองนะคะ แล้วก็คือตอนนี้ที่ร้านมีทั้งหมดด้วยกันสี่สีนะคะ ก็จะมีสีใหม่ แล้วก็สี ขาวเป็นสี limited นะคะ คอลเลกชัน ของเขาสีนี้ แล้วก็สีที่ไม้ใส่นะคะ จะเป็นสีฟ้าส้น ดำ แล้วก็สีสุดท้าย จะเป็นสีนี้ค่ะ สีฟ้าเหลืองนะคะ เป็นคอลเลกชัน Grid Pack เหมือนกัน อ่า คร่าวๆจะมีสี่สีนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ของเขาจะไม่แยกชายหญิงนะคะ จะเป็น unisex size สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับ Rocket X นะคะ แล้วก็วันนี้ พระอาทิตย์คือตรง ตรงหัวมากนะคะ ก็ยังดีนะคะที่เรามี ทีมงานคอย support กางร่มให้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบ ช่วยหรือว่าอะไรใด ๆ เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ แอดมินอาร์มที่สนับสนุนแล้วก็คอย support เสมอมาค่ะ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือแดดนี่กลางนี่นะคะ โอเค ประมาณนี้ ซัมนี่ลาไปก่อนนะคะ พี่ๆทุกคน บ๊ายบาย